ก็โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้อยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ย ก็คือนะครับ ผมได้ไปเล่นนอกรอบนะครับท่านผู้ชมนะ คือมันไม่เชิงเล่นนอกรอบหรอก กูลืมอัด หรือลืมลืมอัดนะครับ เล่นได้นะครับ เอาแบบ เข้าเอ่อแอปอัด หน้าจอแล้วนะครับ แล้วก็ลืมกดอัดเว้ยไอ้เหี้ยกูก็เล่นซะมันเลยไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อวานนะเมื่อคืนน่ะ กูเล่นซะมันเลยสัตว์สรุปลืมอัดชิบหายหมด นะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมจะให้ดูว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เนื่องจากว่านี่นะครับผม ผมได้ไปทำ กระเป๋ามาเลยเว้ยเยเด้อ จริงเลยใช่เปล่า นี่ครับกระเป๋า นี่ครับแล้วก็ผมได้ ไปหาพวก อ่า netherite นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับ กูลืมไปว่าปิดเสียงแม่งปิดซะหมดเลยเฮีย เปิดให้สุดเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงเกมเอา นี่เปิดเก้าเก้าไปบอกว่าได้ ไม่ต้องสุดทุกอันก็ได้นะฮะ โอเคนะครับเรียบร้อย เออคือแบบว่า ผมเนี่ยได้ไปสร้างมาใหม่หมดเลยเว้ย นั่นคือนี่ครับผมได้ทำการเสริมหลังคานะครับทำหลังคา แล้วก็สร้างบ้านใหม่ ด้านบนนั้นสองหลังเลยนะครับผม เออสองหลังเลยนะครับ นี่ครับสองหลังเนี่ยหลังหนึ่งตรงนี้อีกหลังหนึ่งหลายก็ตรงนู้นอีกหนึ่งหลังเลยเว้ย มันไม่ใช่บ้านนะมันเป็นร้านขายอาวุธนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้ดีๆนะ ยังทำแบบล็อกเล็กอยู่เลยนะกูเนี่ยไอ้เหี้ย นี่เลยนะครับผมจะประมาณนี้นะครับ เออแล้วก็ สำหรับใครที่อยากเล่นเกม Minecraft กับผมเนี่ยนะครับ ก็เข้าลิงก์ Discord ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่น ได้เล่นเกมด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ ถ้าได้เล่นด้วยกันนี่เดี๋ยวผมค่อยอัดคลิปลง YouTube ด้วยนะฮะ เออนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อ่า Discord ไว้ให้ใต้ล่างดิใต้ล่าง description นะครับนะ ใครที่อยากเล่นกับผมก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะส่งชื่อ ชื่อเกมผมเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้ add มาเดี๋ยวผมไปรับ แล้วเวลาผมเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเชิญท่านผู้ชมอีกนะครับนะ ผมจะแจ้งในดิสนะครับ ว่าจะเล่นตอนไหนเวลาไหนนะครับ ยังไงอะไรประมาณไหนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย ผมว่าผมจะทำอะไรดี เออแม่งทำอะไรดีวะ เดี๋ยวขอเก็บข้าวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเช็คก่อนว่า มันปรับเป็นยี่สิบหรือเปล่า นี่อีกแล้ว ปรับยี่สิบอายุ เล่นทีนี่ก็ตกอายุเลยนี่หนองบ้าเว้ย เออหายแล้ว ลืม ขออันนี้ก่อน ไอเนี่ยอะไรแล้ววะ ที่พรวนดินน่ะไม่ใช่ไอ ไอ้นั้นข้าวอะ เคียว มันคือเคียวนะครับ เออวันนี้ผมอาจจะพากแบบไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ผมเพิ่งตื่นนะครับ เออกูเพิ่งตื่น เย้ เพิ่งตื่นเลยสัตว์ ก็น่าจะพากไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวครับเก็บข้าวไปก่อนยาวๆครับผม ไอ้ไก่เชี่ยนี่ไม่ตามกูอยู่ด้านเลยไอ้สัตว์เลย ตามแม่งอ่ะ ตามแม่งอ่ะไอ้เหี้ย เก็บหมด เรียบร้อยนะครับผม เก็บหมดละ เออเข้าเยอะสัตว์อะตอนนี้ เดี๋ยวแม่งสี่จะสี่ชุดแล้วเนี่ย เยอะเยอะเยอะเนี่ยเยอะเอาเรื่องอยู่ แล้วท่านผู้ชมผมไปลงมอดมอดหนึ่งมาเว้ย มันคือมอดเตียงนอนเว้ยท่านผู้ชมเนี่ย มันจะเป็นเตียงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เตียงปกติอะเตียงปกติมันจะเป็นยังไง ไม่มีวะเฮ้ย เตียงเตียงเก่ากูหายเฮ้ย อ้าวเฮ้ยเตียงเก่าหาย เออท่านผู้ชมต้องสงสัยนะครับด้านล่างมุมซ้ายบนน่ะ จะมี สิ่งที่บอกว่าเป็นอะไร อ่าพิกัดบ้านนะครับด้านล่างก็จะเป็นวันนะครับที่ผมเล่นนะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวันเลยเชี่ย จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าวันใช่ไหมแล้วกูก็มาซัดต่อ เมื่อคืนเนี่ยซัดยาวๆเลยนะครับอุตส่าห์ กะจัดคลิปนะครับสรุปกูลืมครับผมเฮ้ยแม่งลืมจนได้นะครับ นี่ท่านผู้ชมเป็นไงโอ้ยเยโด โคตรเจ๋งเลยใช่เปล่าเหยียดแม่มึงดิวเยโด แบบนอนนอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะไม่จำกัดเวลา มึงจะนอนตอนไหนก็ได้อะเออเอางั้นดีกว่านะครับ เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำก็ไปนอนนะครับอย่างนั้นเลยนะครับเหมือนในชีวิตจริงเลยนะ เออเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรก็ไปนอนเลยครับวันนะครับ เออนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บโอ้ยเฮ้ยเก็บหมดทั้งเปลือกนะกูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเฮ้ย ไอ้สัตว์นี่ แต่ผมว่าปีกแล้วถ้าผมควรซ่อมแล้วนะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วว่าไม่จะพังแล้วนะ อืม ได้มาชุดหนึ่งกับอีกห้าสิบหก ได้โคตรเยอะ แล้วมันจะเยอะไปไหนนักหนา ข้าวเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะข้าวได้เยอะเยอะอยู่ นี่ครับ ที่เก็บเก็บแล้วตอนนี้ เออเดี๋ยวนี้ผมจะไปล่อพวกสัตว์นะครับมาไว้ในฟาร์ม เนื่องจากว่า แพะเอ้ยแกะกูหายเกลี้ยงความเลยที่เจ็ดแม่นะฮะหายหมดเลยสัตว์ แล้วก็ขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพด้วยนะครับผม มาเลยน้องวัว มาเร็วมา มาดิ ตามพี่มาน้องเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปเฉือนน้องเอ้ย มาเลยไอ้น้อง มาเลยน้อง มาเลยน้อง น้องเข้ามาเลยน้อง เข้ามาน้อง เข้ามา เรียบร้อยเสร็จกูอีกหนึ่งตัวไอ้เหี้ย เรียบร้อยดิมึงอ่ะเฮ้ยเสียงเกมดังจังวะ แป๊บนึงท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเสียงเกมแม่ไปเลยนะ เสียงดังน่ารำคาญใช่ไหมกูอย่ามึงอย่าบอกนะมันปรับยี่สิบอีกแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้ชิ้นปรับยี่สิบบ่อยๆเลยแล้วแม่งของมันโตเร็วแล้วแบบ โลกแม่งแหลกพ่อแหลกแม่เลยไอ้เหี้ยแล้วกูจะร้องอ่ะแต่ละเล่นแต่ละทีอ่ะ ไอ้สัสเอ้ยแม่งตัดไม้ทีนี่แม่งแหลกไอ้สัส แล้วกูลง shader ด้วยไงปัญหาไอ้สัสแหลก แหลกมันแหลกเจ้าข้าวเลยยัดแม่ไอ้เหี้ยคนอื่นมันจะสั่นไอ้สัสกูแหลกไงเหี้ยแม่งเอาไงกูไอ้เหี้ย โอเค เออนี่มีเชือกกันนี่หว่า กูโง่ได้ไงเนี่ย เออสัตว์โง่อีกแล้ว โง่อีกแล้ว เออท่านผู้ชม ผมนึกได้แล้วว่าแกะกูหายไปไหนหมดเห็นในกล่องนะบ้านหลังนั้นไหม มันไม่มีมันมีเนื้อแกะกับอ่าคนแกะอยู่เยอะเลย กูว่ามันต้องใช่แน่นอน เออมันต้องใช่แน่นอน น้องวัวจ๋ามาเนี่ยมันเร็วมาเร็วน้องมาเร็ว มาเร็วน้องน้องก้าวมาเลย ก้าวมา เออจะบึบ เดี๋ยวจะกินก่อน มากินก่อน น่าเรียบร้อย ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว เรียมจริงๆนะครับ แม่มีอยู่สามอันเลยเชือกน่ะ โคตรเยอะ แล้วต้นอันนี้ผมมีอยู่สิบเก้าต้นนะโอ้ยเย่ fuck man เลย fuck man แล้วเนี่ย เนี่ยไอปีกเกท่ากูใกล้พังแล้วเนี่ยดีนะกูมี mending อ่ะกู enchant ได้ ไอ้ไม่ใช่ enchant ดีกูซื้อสมุด enchant อ่ะ มาตีบวก เยอะกูก็ไปเจ็ดอะกูไปฟาร์มมาจากไอ้นะ ไอ้อะไรแล้วว่า ไอ้ เดี๋ยวมานะแป๊บนึงท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมมาแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไป ไหนดีนะครับ ไปกูว่านะ จากไป Nether มากเลยอะ งั้นแต่ตัดตอนที่ผม ไปขุด obsidian เสร็จแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเคนะครับผมได้ไปเอา อ่า obsidian มาเรียบร้อยแล้วนะ ได้มาสู่บล็อก ไปค้นแม่งทั้งบ้านแล้ว แล้วจะมีอีกหรือเปล่า นั่นมันแค่สิบหกบล็อกเองตรงเนี้ย เรื่องหมดแล้วนะครับ เกลี้ยงละเกลี้ยงละ อืมไฟแช็กอยู่ไหนวะ โอเคนี่ไง ไฟแช็ก นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างไว้บริเวณ บริเวณไหนดีวะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ หนึ่งสองสาม ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ปั๊บ นี่ไง เฮ้ยมันทำไมไปเสียอย่างเงี้ย โอ้ fuck bro มึงถือโทเทมได้เลยไอ้เหี้ย แล้วมึงเตรียมตัวเลยนะ นะน้องบ้าเว้ย โอเครอนะรอก่อน รอยาวๆเลย นะครับผม รอกันไปยาวๆ กว่ามันจะมาก็อีกจะนานนะครับ รอ ไปเรื่อยๆนะครับรอไปยาวๆนะครับผมโอเคมาละ เชียไบโอมเชียเลยเนี่ย Holy fuck man โอ้ fuck dude ไอ้เหี้ยหางกูอีกแล้ว โอ้ shit bro อย่ามาหากูไอ้เหี้ยไปไปลงน้ำทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยลงน้ำเฉยเลยสัตว์ เออดีแม่งไปไปเต็มเหี้ยเลยไปให้ตายเดี๋ยวควาย เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันนะเออ โอเคนะครับท่านผู้ชม เออสำหรับคลิปนี้เนี่ย มันน่าจะไม่มีอะไรให้ทำนะครับเดี๋ยวผม ขอไปคิดว่าจะทำอะไรก่อนนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ของผมนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามานะครับเล่นเกม Minecraft กับผมได้นะครับผมชื่อดิสในชื่อว่าบังบี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้ description นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเข้าไปอ่าเข้าดิสด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะจะส่งชื่อแล้วก็อ่า บอกเวลาเล่นนะครับว่าจะเล่นเป็นช่วงไหนนะครับส่วนส่วนมากเนี่ยจะเล่นช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ตอนเที่ยงๆนะครับจะเยอะนะฮะโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยว่านะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วก็นะครับเดี๋ยว ให้ช่องช่องทาง TikTok ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ขอเลยนะครับนะตอนนี้แบบผู้ติดตามเนี่ยเกือบร้อยแล้วนะครับผมแต่ใน YouTube นี่แม่งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้จะเป็นเหี้ยอะไรนะ นะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ